สวัสดีครับ
ครับผมใหม่นะครับ
กุ๊กครับ
เนตตี้ครับ พวกเรา No One Else ครับ
มีคนติดต่อมาแล้วก็ดีใจมากนะครับ ไม่มีทางปฏิเสธแน่นอน
เป็นเกียรติมากนะครับได้ร่วมงานกับทางบอดแคสต์นะครับ
เราเต็มที่เต็มที่มากๆครับผมอย่างนี้
พอยิ่งได้ฟัง demo แล้วก็รู้สึกว่าโหดีใจมาก มัน touch ทุกประโยคตั้งแต่ตอนที่ฟัง demo แล้วครับ ยิ่งโดยเฉพาะ verse 2เนี่ย ขอแค่ได้รักเธอเรื่อยไป
อืม
พออะไรได้แล้วแต่เนี่ยไม่อยากได้แต่อยากได้รักเธออย่างเดียวผมมันแบบที่สุดแล้วอะ
รู้สึกว่าพี่หน่องอะตั้งใจอยากให้ทำจริงๆก็เลยคิดว่าแบบเออในเมื่อพี่เขาแบบไว้วางใจเราขนาดนี้ก็เลยแบบว่าสู้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รายชื่อนักร้องที่บอกมาก็คือเป็น No One Else ก็เลยคิดว่าแบบใช่ฉันต้องทำแหละเพราะว่าเราแบบเคยร่วมงานกันค่ะรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลยค่ะทั้งซีรีส์ด้วยค่ะพอเสร็จแล้วก็ออกมารู้สึกว่าแบบภูมิใจในผลงานอันนี้ค่ะ ยากมากเพราะว่าอันเนี้ยตีโจทย์อยู่นานมากว่าแบบเอ้ยมันเป็นชีวิตจริงได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยบวกกับความ No One Else ที่แบบมีความเป็นเจ้าพ่อเพลงรักใช่ไหมคะเราก็จะต้อง keep ความกลิ่นของ No One Else ด้วยแต่ละโน้ตที่ร้องก็ต้องแบบแอบยากนิดนึงเพราะว่านักร้องเขาเก่ง <laughs> ด้วยความใหญ่ของฟอร์มของละครด้วยแล้วก็ความแบบว่าของ No One Else อีกอะไรเงี้ยก็คือแบกสองอย่างไว้โดยที่จริงๆไม่มีใครกดดันเราเลยแต่ว่าเราอะคิดเองว่าต้องทำให้มันดูแบบแกรนด์นิดนึง
เพราะมากแล้วก็ต้องบอกว่า No One Else ร้องออกมาแล้วแบบ stun อะแบบเพราะมากอะไม่ได้บอกว่านานาเป็นความรู้สึกที่แบบเราฟังเพลงมาเยอะแต่เอ๊ะเพลงนี้แบบคือเพราะจริงๆค่ะนี่ก็อยากให้แบบเราไม่ได้พูดเกินจริงเลยค่ะต้องขอบคุณน้องแอมนะคะแล้วก็ No One Else ทุกคนเลยนะคะน่ารักทุกคนมากๆเลยค่ะ
ต่อให้ฉันย้อนไปเริ่มต้นใหม่กี่ครั้ง ฉันยังมั่นใจว่าใช่เธอ ไม่ว่ากี่ครั้งที่ฉันได้มาพบเธอ จะตกหลุมรักเธอเหมือนเคย
ฝากเพลงเริ่มต้นใหม่กี่ครั้งก็ยังเป็นเธอด้วยนะคะแล้วทุกคนที่มีความรักหรือว่าจริงๆกำลังรออยู่ก็อินได้นะนึกถึงแฟนในอนาคตของเรา ซีรีส์ก็แบบว่าน่าดูอีกนะคะโหยอะไรมันจะขนาดนั้น
ต้องขอบคุณนะคะน้องแอม No One Else แล้วก็ ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะใน Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวค่ะก็รอชม MusicVideo เร็วๆนี้นะคะ
โทนขึ้นมามันอาจจะดูหม่นๆนิดๆตามธีมของหนังที่ตอนแรกมันอาจจะยังไม่สมหวัง
Feeling ใช่
แต่สุดท้ายแล้วก็คือมันเป็น message มันคือความรักที่จากกี่ครั้งกี่ครั้งที่ได้เจอเธอ ฉันก็แน่ใจว่าฉันก็จะรักเธอแบบนี้แหละ
ต้องเจอ
น่าจะเป็นความคลั่งรักแบบมากๆ ถ้าเป็นคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว ความคลั่งรักมันเห็นกันได้แต่นี่คือแบบว่าไม่ว่าฉันจะเจอเธอหรือไม่
อา
ฉันก็ยังจะคลั่งรักเธออยู่
เปิดจองไว้เลยจองไว้ไม่ให้ใครแน่นอนไม่ว่ากี่ครั้ง
ฝากเพลงนะครับ เริ่มต้นใหม่กี่ครั้งก็ยังเป็นเธอนะครับผม
ซีรีส์ Reset นะครับ การเกิดใหม่ของดวงดาว ฝากดูกันด้วยนะครับ แล้วฟังเพลงเราด้วยนะ
ครับขอบคุณนะครับ
แม้เวลาพาเราให้ห่างกัน สักวันต้องกลับมาพบเธอ เสี้ยวนาทีที่ฉันได้มองตาเธอ เชื่อไหมฉันจะรักเธอ เหมือนเธอ